สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้เนี่ย เรามาตรวจเช็คบ้านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลายรอบแล้วเข้ามา ก็ตอนนี้ ภายนอกครับเริ่ม skim เกือบเสร็จแต่ยังไม่เสร็จนะยังไม่ได้ขัดนะ ก็คือหลังนี้ skim ทั้งหลังนะทั้งภายนอกภายในครับ เน้นพรีเมียมสุดๆนะฮะ เข้ามาภายใน ใน skim ก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่เริ่มขัดละ ผิวจะเนียนเรียบเลยนะครับ นี่ขัดละจะมีฝุ่นๆอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะคมกริบเลยนะ ตอนนี้เริ่ม skim แบบนี้ไอ้ขัดเลยเริ่ม จะเสร็จละ รับรองครับหลังนี้นี่คือ ผิวผนังนี่เนียนเรียบครับไม่มีเม็ดทรายแน่นอนฮะ ก็คือ skim ทั้งหลังนะ งานฝ้าครับงานฝ้าก็เสร็จแล้วระบบไฟนี่ก็เจาะเรียบร้อยนะครับ คือทาสี